ท่านไปโยคาไวจรทั้งหลายสำหรับวันนี้ท่านได้สมาทานพระกรมมรมฐานสมาทานศีลแล้วต่อไปก็สนับการเจริญพระกรรมฐานในด้านปกินกะคือเล็กๆในน้อยทั้งนี้ก็เพราะว่าพื้นฐานข้อเรามีกันดีแล้ว แต่คำว่ามีดีนี่ผมหมายความว่าผมให้ไวหมดแล้วให้ไว้เยอะตอนนี้ก็ยาวบุคคลตัวอย่างในสมัยพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาแนะนำกับท่านบุคคลตัวอย่างในที่นี้ให้นามว่าพิสูนห้าร้อยรูปเรื่องก็พิสูห้าร้อยนี่มีอยู่เยอะ ท่านปฏิบัติเกิงขาวละห้าร้อยความตามพระบาลีมีอยู่ว่ามาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพทุทธเจ้าทรงประทับยับยั้งสำราญอธิยาบทปรากฏว่าอยู่ในพระเชตวันมหาวิหารสมเด็จพระวิชิตมานทรงปรารบรพิสูห้าร้อยรูป ยังได้ตรัสพระธรรมเทศนาว่าสเพสังขาราเป็นตน้นตอนนี้ท่านต้องฟังกันให้ดีนะครับ <c oughs> ฟังแล้วก็คิดไปด้วยใช้เป็นยาพิจารณาตามไปจงยาฟังแต่เป็นบุคคลใช้แต่เพียงสัญญาอย่างเดียวถ้าฟังแล้วใช้สัญญาอย่างเดียวผลไม่เกิด ธรรมะของพระพุทธเจ้าที่เราสดับฟังแล้วก็คิดคิดแล้วปฏิบัติตามปลดไปด้วยประเดียวเดียวก็เสร็จความเป็นพระอรหันต์ไม่ใช่ของยากแต่ว่าความเป็นพระอรหันต์ก็ไม่ใช่ของง่ายสําหรับคนที่ไม่ได้ความยิอฟังแล้วไม่รู้ภาษีภาษาอะไรอันนี้ไม่ได้ความ ฟังส่งเดชไม่มีผลนี่ลองฟังดูตามกระแสพระสธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระโทศพลที่ทรงตรัสแล้ววันพระพระได้บรรลุมากผลในเขาศึกษากันยังไงเอามาเปรียบเทียบกับบรรดาตัวของเราเองทัางนี้ผมไม่ใช่บรรนามว่าท่านเป็นคนงโง่หรือไม่ได้บรราามว่าท่านเป็นคนเลว เอามาเปรียบกำลังใจกันส่วนใดเป็นที่ชอบใจเป็นแนวทางปฏิบัติเราเอาตามนั้นตามพระบาลีเท่นกล่าวว่าได้สดับมาพิสุเหล่านั้นห้าร้อยรูปเนะเรียนเพระกรรมาฐานในสำนักขระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็พากันภาคเพียนพยายามอยู่ในป่า แต่ก็ไม่ได้บรรลุพระอระหันต์จึงคิดว่าเราจะเรียนพระกรรมฐานให้ดีไปกว่านี้อีกจึงได้กลับไปเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างพระเชตวันมหาวิหารไปขอศึกษาพระกรรมฐานพระองค์สมเด็จพระพมาธเจ้เา,าจึงได้ทรงพิจารณาว่า กรรมฐา,านอย่างไหนนอ้อแรยจะเป็นที่สบายขม,มัรดาพิสุทั้งหลายเหล่านี้จึงได้ทรงดำริว่าพิสุพวกนี้ในการก่อนที่พระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระพุทธกสุตามแระกอบแล้วในอนิี้อันจะรักษณะ คำว่าตามแะกรอบก็หมายความว่ามีอารมณ์ไข้ครวรอยู่เสมอในอนิจจลักษณะอน,นิจจลักษณะนี่แปลว,ว่าคิดไว้เสมอไข้ครควรอยู่เสมอจิตทรงอยู่เสมอว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันเป็นของไม่เที่ยงนี่แกยันไว้แค่ไม่เที่ยงอย่างเดียว คนก็ไม่เที่ยงสัตว์ก็ไม่เที่ยงวัตถุธาตุทั้งหลายมันก็ไม่เที่ยงอารมณ์ของเราก็ไม่เที่ยงไม่เที่ยงยังไงคนเกิดมาแล้วก็แก่ขึ้นไปทุกวันร่างกายสุดโทมทุกวันบำรุงบำเรอยอยังไงมันก็ไม่ทรงตัวก็แสดงว่ามันไม่เที่ยง ในที่สุดมันก็พังสัตก็มีสภาพเหมือนกัน <c oughs> วัตถุธาตุทั้งหลายที่เพิ่งมีอยู่เรานึกว่ามันจะเที่ยงสร้างบ้านสร้างเรือนแข็งแรงเป็นตึกเป็นรามแต่ในที่สุดสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันก็พังไปหมดมันก็ไม่เที่ยง <c oughs> นี่ท่านเรียงเรียนเรื่องไม่เที่ยงมาในสมัยพระพุทธองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมพระน,นามว่าพระพุทธกสบ <c oughs> ฟังเรื่องของท่านแล้วก็หายใจของเราไปจับดูบ้างว่าเวลานี้จิตใจของเราทั้งหลาเห็นว่าอะไรมันเที่ยงบ้างตัวของท่านเองเที่ยงหรือเปล่านั่งนึกนะครับ ว่าตัวของท่านนะ่ะมันเที่ยงไหมบิดามารดาของท่านเที่ยงหรือเปล่าญาติผู้ใหญ่ของท่านเหนือขึ้นไปน่ะเที่ยงหรือเปล่าถ้าว่าเราจะมองกันตามคติที่เรียกว่าไม่เที่ยงมันก็ไม่เที่ยงไม่เที่ยงเพราะอะไรเพราะพ่อของเรามาก่อนท่านเป็นเด็กต่อมาท่านก็เป็นหนุ่ม แต่งงานกับแม่ของเราเราเกิดขึ้นมาท่านแก่ลงไปทุกวันพ่อแม่เราปรารถนาต้องการจะให้ท่านเป็นที่พึ่งของเราแต่ในที่สุดทั้งพ่อและแมู่่ญายญาติยายญาติผู้ใหญ่ทั้งหมดถ้าเปิดหนีตายหมดไปตามๆกันมันเที่ยงไหมเพารับตรงนี้ เราจะเห็นว่าอาการของร่างกายไม่เที่ยงแต่สภาพอย่างหนึ่งมันเที่ยงนะครับเพราะเพราะว่าตามธรรมดาขันห้าคือคนก็ดีใส่คนดีหรือว่าวัตถุท่ายก็ดีมันมีสภาพเที่ยงอยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือมันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความเสือ่อมในตรงกลางมีการสลายไปในอดีสุดในอาการของมันเป็นอย่างนี้ มันเที่ยงแต่ใจเรามันไม่เที่ยงคนแก่ให้เราดูมีให้เราดูนับไม่ทวนคนตายเขาตายให้เราดูนับไม่ทวนคนป่วยเขาป่วยให้เราดูนับไม่ทวนให้เราเองนี่ก็เหมือนกันความเคลื่อนไปของชีวิตมันมีอยู่ทั้งครุกขณะจิต ถ้าหากว่าเราไมคิดว่ามาออกจากท้งองแม่พ่อพ่อแม่เนี่ยร่างกายเข้ามันโตแค่นี้ไหมถ้าทราบว่ามันไม่โตเราลองนึกว่ามันเที่ยงหรือไม่เที่ยงนี่ความจริงสภาวะของร่างกายมันเที่ยงของมันแต่เราไปยึดว่ามันไม่เที่ยงเพราะอะไรเพราะมันเกิดแก่เจ็บตายอารมณ์ไม่ทรงตัวมันเป็นปกติของชาวโลก แต่เราไปดึงจะให้มันทรงตัวมันไม่เที่ยงหรือว่าเราไม่เที่ยงนี่การศึกษาพระธรรมของพระเจ้าอัตนาโจทยาตานังจงด่าใจของเราไว้เสมอว่าไอ้ใจนี่มันเลวมันมีสภาพไม่เที่ยงไม่ยอมรับนับถืออะไรจริงๆมันไร้ปัญญา พราะอะไรเพราะของในโลกนี้ไม่มีอะไรมันเที่ยงทําไมมันจึงมีความรู้สึกว่าจะเที่ยงวันนั่นก็คงกูนี่ก็คงกูพอ่อคงกูแม่องกูลูกคงกูเมียคงกูผัวองกูสิ่งทั้งหลายเหล่านี้จะต้องอยู่กับกูตลอดไปอารมใจมันเลวที่ทันมันไม่ยอมรับนะับถือความจริงมันเลวอย่างนี้ ใจมันไม่เทียงก็บังคับใจมันเที่ยงเสียเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องของท่านต่อไปนี่นี่เราเราฟังกันเพื่อการศึกษานะไม่ฟังนิทานที่พระพุทธเจา้าทรงทรงเป็นดำริว่าคือทราบด้วยอำนาจพระพุทธญาณว่าพระผู้นี้ในสมัยพระพุทธกระสบปรารบความไม่เที่ยงอยู่เป็นปกติ ในอารมณ์ที่ปรารบอย่างนี้ใช้เวลาถึงสองหมื่นปีแกยันไม่เที่ยงไว้อย่างเดียวเมื่อยันไม่เที่ยงอย่างเดียวก็ไม่ปลดความไม่เที่ยงก็เลยไม่ได้เป็นพระหรหันฟังกันดูให้ดีนะเพราะฉะนั้นองค์สมเด็จพระิชิตมานขณะที่จะสแสดงวัรรมเทศนา จรงคิดว่าการสแสดงคาฐานด้วยอน,นิจจลักษณะนั้นเราจะเทศให้แก่เธอสักคาฐานเดียวก็สมควรเพราะว่าแก่ทรงความไม่เที่ยงมาแล้วนี่ล่อไม่เที่ยงใชจนชุ่มเวลานี้เราไปสก,กิดไม่เที่ยงเขาหน่อยเดียวคือสก,กิดแผลเก่า เธอก็จะไม่ไม่ทรงอยู่ในสภาวะของความเป็นผู้ทุชนจะตั้งต้นในเนื่องในความเป็นพระอริยเจา้าโอ้โหฟังให้ดีนะจำให้ดีนะครับพวกเราว่าการที่พวกเรายึดถือธรรมะส่วนใดส่วนหนึ่งเป็นสำคัญถ้าธรรมะส่วนนั้น เราจับไว้เป็นคติทรงอารมณ์อยู่บางเอิญที่มันจะไม่เป็นอรหันต์ในชาตินี้ต่อไปพบองค์สมเด็จพระบรมครูมีนามบาพระรีอาริยะไม่ไตราทรานแคะแผลเก่าเข้าดันั้นแหละความเป็นอรหันต์มันก็จะปรากฏเป็นวันว่าเมื่อองค์สมเด็จพระบรมสุคตดำริดังนี้แล้ว ยึงได้แต่กำบรรดาพิสุทธิ์ทั้งหลายเหล่านั้นว่าพิกเวดูก่อนพิสุทธิ์ทั้งหลายสังขารทั้งปวงในภพทั้งหลายมีกามาพบเป็นต้นมีสภาพไม่เที่ยงเลยเพราะว่ามีแล้วก็เหมือนกับไม่มีนี่พระพุทธเจ้าเทแค่นี้นะ จำไว้ให้ดีนะสังขารทั้งปวงในภพทั้งหมดมีกามาพบเป็นต้นนี่อะไรกามาพบกามาพบก่อนมนุษย์โลกนี่ก็เป็นกามาพบเทวโลกก็เป็นกามาพบสำหรับรูปแบบผลสำหรับรูปแบบพรก็เรียกว่ารูปแบบพบูพรมที่มีรูป,ป,ปเป็นอันว่าสภาวะของคนคนดี ทเทวดาก็ดีพรมก็ดีไม่เที่ยงเพราะอะไรกายเกิดเป็นคนมันก็แต่มันก็ป่วยมันก็ตายเกิดเป็นทเทวดาถ้ามีสภาพอะไรหมดบุญวาสนาบาร,รมีก็จุติเคลื่อนไปเกิดเป็นพรมทั้งหมดกำลังชานเมื่อ,อไรก็ไปอีกแล้วเป็นนามภพต่างๆนห,หาความเที่ยงไม่ได้ ไม่มีสภาวะใดๆที่มันจะพึงเที่ยงแล้วท่านยังตรัสเป็นพระพุทธภาสิตว่าเมื่อใดบัณฑิตย่อมเห็นด้วยปัญญาว่าสังขารทั้งปวงเป็นของไม่เที่ยงเมื่อนั้นย่อมเบื่อหน่ายในทุกความเบื่อหน่ายในทุกนั่นเป็นทางแห่งความหมดจดพระพุทธเจ้าตรัสานีเอง เป็นอันว่าเมื่อจบระธรรมเทศนาสั้นๆแบบนี้บรรดาพิสุทังหลายเ้านั้นก็ตั้งอยู่ใน,ในอรหัตผลแล้วท่านบอกว่ารพะธรรมเทศนาเป็นประโยนชน์แก่ชนไปอันมากตอนนี้เราก็มานั่งไล่เบียกันสิตอนนี้ผมให้ท่านนั่งคิด คิดตามผมพูดหรือว่าคิดตามกำลังใจของท่านก็ได้ว่าในศาสนาในสมัยขององค์สมเด็จพระจอมไตรพระพุทธเจ้าเทศไม่มากสอนไม่มากแต่ท่านอยู่กับผมนี่ผมน่ากลัวม,มันจะพูดมากเกินไปนะพูดกับท่านอยู่ทุกวันทุกวันทุกวัน แต่ว่าการพูดกับท่านแบบนี้นี่ผมไม่ได้ประนามว่าท่านจะเลวแต่หากว่าบาังเอิญท่านนั้งไหลไม่มีความเข้าใจในคําแนะนําของผมผมก็ถือว่าผมเลวที่ไม่สามารถจะนําความรู้มาแนะนําให้ท่านบรรลุมรรคผลได้นี่ถ้า่าพูดกันไปทีแล้วก็ตัวผมเองล่ะ ตัวผมเองนี่บรรลุมรรคผลแล้วหรือยังต้องคิดไม่ว่าต้องคิดจะบรรลุหรือไม่บรรลุก็ช่างดูตัวอย่างในสมัยพระพุทธเจ้าพระเทศททันเป็นสุขาวิปัสสโกท่านก็นสอนให้คนอื่นเป็นพระอรหันต์ได้ อันนี้การคำสอนนั้นมันไม่ใช่คำสอนของท่านเป็นคำสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดางการที่ผมแนะนำท่านก็เหมือนกันผมแนะนำท่านนี่ไม่ใช่ความรู้ความดีของผมเป็นความรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตอนนี้ไปก็มานั่งไล่เบียดดูที่ที่พระพุทธเจ้าท่านพูดจะมันถูกหรือผิด พูดเท่านั้นพระพวกนั้นเป็นพระาอารหันนี่มันแปลกเนาะแปลกไ้ครับเพราะว่าท่านนั้นหลายไม่แปลกเกีย่ยวเรื่องท่านพายะพระพุทธเจ้าตรัสสั้นๆว่าพายะเธอเห็นรูปแล้วจนทําจิตแต่เพียงสักตะไไวเห็นเท่านี้ท่านก็เป็นอรหันท,ทันที ใน,นมาตอนนี้เราฟังคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระมหามุนีท่านกล่าวยาวออกไปนิดหนึ่งนะยาวไปหน่อยนะแล้วมานั่งคลานั่งคลาดูท่านบอกว่าเมื่อใดบัณฑิตย่อมเห็นด้วยปัญญาว่าใช้ปัญญาพิจารณาในครับว่าสังขารทั้งปวงไม่เที่ยงเมื่อนั้นย่อมเบื่อหน่าในทุกข์ นั่งทุกอะไรมันทุกอะเมื่อสังขารมันไม่เที่ยงถ้าจิตใจเข้าไปยึดไปถือมันต้องการจะให้มันเที่ยงใจมันก็เป็นทุกตอนนี้เราก็เลยเบื่อเจ้าทุกข์มันซะเลยเมื่อสังขารมันไม่เที่ยงเรามีสังขารต่อไปมันก็เป็นทุกอย่างดีไหม <c oughs> ถูกไหม ฟังกันมานานแล้วคนที่ฟังผมเข้าใจว่าท่านเป็นผู้มีปัญญาผมไม่เคยคิดเลยว่าใครจะเป็นคนเลวเป็นคนไม่ดีไม่มีปัญญานี่ผมไม่เคยคิดว่าไอ้คอมันจะรบกวนผมนะหวัดมันรบกวนไม่พอแล้วไอ้คอมันจะไอ,อด้วยไอ้คอผมมันก็ไม่เที่ยงเหมือนกันนะสิ ใน,ในเมื่อคอผมไม่เทียงแล้วเสียงมันก็ไม่เทียงไอเสียงไม่เที่ยงเลยทําใจท่านนังหลายให้ไม่เทียงไปด้วยเ <c oughs> พราอะไรเพ่อบาบท่านก็จะมานั่งนึกว่าคําแนะนําของผมในคืนนี้เนี่ยมาคงเยะว่ากันซะเรียบร้อยนิ่มนวลไพเราะจับใจไพเราะสนอโสดนะะ จับอกจับใจไม่มีอะไรเข้ามาสะดุดพอพูดเรื่องไม่เที่ยงเขาอ,อย่างเดียวพ่อเทวดาไม่เที่ยงคอแกก็เกิดขึ้นมาอยู่ๆแกแก็แย่ไอพูดๆไปจม,มกูกมันก็คัดจม,มกูกมันเป็นหวัดสั่งน้ำมูกพูดปาดพูดปาดนี่ท่านทั้งหลายเห็นว่าอาการท่านั้งหลายเรานี่มันเที่ยงหรือไม่เที่ยง เที่ยงไม่เขารับถ้าเห็นว่าเที่ยงก็ถูกเที่ยงเพราะว่าธรรมดาเขาร่างกายมันจะต้องเป็นอย่างนี้ห้ามปรามมันไม่ได้แต่ถ้าว่าเราจะว่าไม่เที่ยงมันก็ถูกว่าร่างกายที่มันควรจะทรงตัวเพราะเราเลี้ยงมันอยู่ตลอดเวลาแต่มันกลับมีอาการไม่ทรงตัวขึ้นมามันก็ต้องไม่เที่ยง ดีไหมครับเอากันอย่างนี้สบายดีนะเที่ยงก็ได้ไม่เที่ยงก็ได้สุดแล้วแต่ปัญญาของท่านท่านบอกว่าไม่เที่ยงแล้วก็มีความเบื่อหน่ายในทุกเพราะว่าถ้าไม่เที่ยงเรายึดถือมันซะแล้วมันก็เป็นทุกข์เราเบื่อหน่ายในทุกขเป็นยังไงเราก็ไม่ทุกข์มันซะเลยสิ ยาทุกมันทําไมมีความรู้สึกยุดเสมอว่าสภาวะของร่างกายมันต้องเป็นอย่างนี้เป็นธรรมดาไม่มีทางจะหลีกเลี่ยงได้ถ้าเรายังต้องการความมีร่างกายอยู่มันก็ต้องประสบกับอาการอย่างนี้ไม่มีอาการทรงตัวแล้วเราก็เลยไม่ยึดไม่ถือมันทั้งสองอย่างทั้งร่างกายและอาการแห่งความทุกข์ ยุ่งไหมยุ่งไหมครับไม่ยึดถือทั้งร่างกายและไม่ยึดถืออาการใดๆที่มันเสื่อมมันเปลี่ยนแปลงขึ้นมามันแทรกซ้อนขึ้นมาที่เป็นปัจจัยที่เราคิดว่ามันเป็นความทุกข์โยนมนันทิ้งไปสองอย่างร่างกายก็ไม่ยึดถือว่ามันเที่ยงอาการทางกายที่เราเรียกว่าทุกข์เราก็ไม่ถือว่ามันทุกข์ พร่าอาการของทุก์ขปล่อยให้เป็นเรื่องของคันห้าจิตใจเราสบายสบายตรงไหนสบายตรงที่คิดว่าถ้าร่างกายนี้พังเมื่อไหร่เตสังบูปสมโมสุขโคขซึ่งแปลเป็นใจความว่าการเข้าไปสงบกายนั่นชื่อว่าเป็นสุขก็หมายความว่าการไม่มีกายนั่นเอง ในเมื่อกายมันไม่มีไม่ยึดถือในร่างกายทุกอย่างกายคนกายเทวดากายพรมท่านบอกแล้วนี่ในพบต่างๆขันห้าไม่เป็นเรื่องเราก็ไม่เอาบัทุทั้งหมดไอ้กายทุกกายเป็นกายไรฉันไม่ตรงการความเปลี่ยนแปลงของร่างกายมันจะเป็นยังไงก็ช่างฉันไม่ทุกฉันถือว่าเธอมีสภาพเป็นอย่างนี้เป็นธรรมดาฉันจัทุกทําไม เพราะว่าฉันไม่สนใจในขันห้าฉันไม่สนใจในอาการใช้สังขารุปเปฆยานอารมณ์วางเฉยถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาหมดเรื่องกันไปเลยเป็นอันว่าหมดเรื่องกันไปเลยไม่มีสภาวะอย่างนี้ไม่มีต่อไป อารมณ์อย่างนี้มันเกิดขึ้นกับเราสังขันเป็นยังไงก็ช่างมันอารมณ์จะเป็นยังไงก็ช่างมันถ้าภาวะเปลี่ยนแปลงเคลื่อนไปในร่างกายเป็นยังไงก็ช่างมันช่างเพราะอะไรช่างเพราะไม่ต้องการมันต่อไปถ้าคิดอย่างนี้ท่านก็เป็นอรหรันคิดไม่แค่นี้คิดแบบสบายๆเป็นอรหรัน ถ้าลงช่างมันเส้นได้แล้วใครจะด่าก็ช่างมันใครจะว่าก็ช่างมันใครจะเสียสีนินทาก็ช่างมันใครจะสนเสริญก็ช่างมันมันจะแก่ก็ช่างมันมันจะป่วยไข้ไม่สบายก็ช่างมันมันจะตายก็ช่างมันของรักเทียพัดพราแจกกันก็ช่างมันเพราะสภาพของมันเป็นอย่างนี้ ทำได้ไหมครับถ้าทำได้เดี๋ยวนี้เป็นอรหันต์เดี๋ยวนี้ถ้าเดี๋ยวนี้ทำไม่ได้เป็นวันหลังก็เป็นวันหลังทำได้ก็เป็นอรหันต์เป็นนั้นว่าสภาวะทั้งหลายมันเป็นของไม่ดีเราปล่อยคันห้าปล่อยอารมณ์แห่งความเป็นทุกข์ นักเสากำลังใจเป็นสุขโดยการยอมรับนับถือกฎของธรรมดาอย่างนี้เที่ยงในครับสบายอารมณ์สบายจริงๆวันนี้เรากินแกงหมูพรุ่งนี้อย่าเพิ่งน,นึกว่ายาเพิ่งกินได้กินแกงไก,งกง่นึกว่าวันนี้ยะกินอะไรก็ช่างพรุ่งนี้ยากินอะไรก็ช่าง สภาวะของมันมีสภาพอย่างนั้นกินก็อยู่กินก็ตายไม่กินก็ตายเรากินมากตายเร็วร้อกินมากตายช้าก็ตายกินน้อยตายเร็วกินน้อยตายช้าก็ตายมันก็ตายทั้นั้นมันตายไปทุกวันจะไปนสนใจอะไรกับสภาวะที่มันจะบำโงให้เราตาย อารมณ์ใจของเราไม่ยึดถืออะไรทั้งหมดอย่าไปยึดถือจุดของความสุขอย่าไปยึดถือจุดของความทุกข์ใดๆไม่มีเป็นอันว่าไม่มีอีกแล้วเลิกกันยกย่อยกันไปถ้ากำลังใจของท่านทรงอยู่อย่างนี้ก็ดูตัวอย่างพระพิสู์ห้าร้อยรูป พระพุทธเจ้าบอกว่าอัตาภาพจะเป็นพบใดๆก็ตามมาอัตภาพมนุษย์กนดีเทวามาพบก็ดีรูประพบก็ดีหมายความอัตาภาพที่เป็นมนุษย์กนดีเป็นเทวดาก็ดีเป็นทงก็ดีมันไม่เที่ยงหน้ามันไม่เที่ยงแล้วก็เบื่อหน่ายในทุกข์ไอของสิ่งใดที่เราเบื่อมันก็ไม่ทุกข์ก็ที่ ล้วเบอแล้วเราไม่ต้องการไม่ต้องการความทุกข์พ่ออะไรพราะยอมรับนับถือกฎของธรรมดาธรรมดามีอย่างนี้อย่าปลนเปลือยให้มันดีไปกว่านี้อีกไม่ได้แล้วเป็นอนว่าเราก็เลิกคบมันทุกอย่างทำใจวางเฉยมันยะมายังไงก็ช่างคิดไว้เสมอว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายสำหรับเรา ชาติหน้าไปขึ้นชื่อว่าการเป็นมนุษย์คนดีเป็นเทวดาก็ดีเป็นพรมก็ดีไม่มีสำหรับเราแล้วเราจะเป็นอะไรเราจะเป็นอะไรก็ช่างมันเราไม่เป็นคนเราไม่เป็นสัตว์ชั้นไม่เป็นเปรตไม่เป็นสุรกายไม่เป็นสัตว์นรกเราไม่เป็นเทวดาเราไม่เป็นพรไม่ต้องการมนิยมอะไรมันทั้งหมด แล้วมันจะเป็นอะไรก็ช่างมันที่ท่านเรียกวนนานิพานอาราบราพโยคาวจรทุกท่านเวลาหมดเสร็จแล้วคิดว่าการแนะนำเท่านี้มากไปสำหรับพวกท่านไรับคำแนะนำอยู่เสมอต่อที่นี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มัน่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัิยาสัยจนกว่าท่านจะเห็นว่าสมควรกับเวลาสวัสดี